สวัสดีครับทุกคนครับผมไรวินนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ไปเดินงาน THAIFEX มานะครับแล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้ผมได้ซื้ออุปกรณ์ครัวแล้วก็วัตถุดิบอะไรมาบ้างนะครับจากงาน THAIFEX สองพันยี่สิบ ครับ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็น feel ลาบไก่ค่ะ ก็คือจะเป็นทดแทนอ่าเหมือนประมาณ feel มันจะได้แบบกินเนื้อไก่
ก็คือเป็นพืช
เป็นพืชเหมือนกันค่ะเป็นพืชกับถั่วเหลือง
อืม ก็ได้ของประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมซื้ออะไรไปบ้าง โอเค อันดับแรกเลยที่ได้มานะครับ ซื้อมาสองสี ยี่ห้อ Hand and Co นะครับ มาดูซิเป็นยังไง ผ้ากันเปื้อนนะครับ เขาบอกว่ากันน้ำด้วยนะครับ สีสวยมากเลย อยากได้ผ้ากันเปื้อน เพราะว่าปกติมีอยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ซัก สกมกมากนะครับ ก็เลยซื้อเพิ่ม ก็จะมีสายเปลี่ยนสีด้วยนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสีเทา สองสีสามารถเปลี่ยนได้ นี่ยี่ห้อ Hand and Co ไม่รู้เรียกถูกเปล่า ซื้อมาตอนลดราคานะครับ เขาลดให้เหลือ เจ็ดร้อยหกสิบห้าบาท ลดยี่สิบบาท อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลมอคค่า เขาบอกอย่างนี้นะครับ ผมชอบมาก ก็เลยซื้อมาสองสีนะครับ แล้วก็จะเป็นสายแบบนี้ อีกสีหนึ่ง ทั้งสามอันเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนสายได้ เอ่อ ตะหลิวนะครับ ยี่ห้อ Paradox Paradox นะครับ ลดราคา อันนี้เนี่ยซื้อมา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเอง ก็ตัวนี้นะครับ ไม้พาย Paradox เหมือนกัน แล้วก็กระบวยนะครับ Rolling Pin นะครับ ตัวไม้ซื้อมา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็ที่จับถาดนะครับ จับความร้อน ผมว่ามันถนัดมือดี มันหนึบด้วย เวลาจับแล้วมัน มันไม่หลุดมือง่ายนะครับ แล้วก็กันความร้อนได้ เอ่อ ซื้อใหม่นะครับ อันนี้ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะครับ ผมชอบซื้อของที่มันมีคุณภาพนะครับ แล้วก็จะรู้สึกว่าอยากใช้งาน อยากทำอาหาร ถ้าใช้ของไม่ค่อยดีเนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยอยากทำครัวนะครับ อันนี้เป็นนิสัยส่วนตัว เนี่ยผมเคยซื้อแบบนี้มานะครับ ที่มันเป็นแบบเนี้ย รู้สึกว่ามันกะน้ำหนักลำบาก แล้วก็มันไม่ค่อยรู้น้ำหนักเวลาเราเราคลึงอะนะครับ เวลาเราคลึงแป้ง ผมก็เลยชอบแบบนี้มากกว่านะครับ มันคลึงพวก มันลงน้ำหนักได้ดี คุมน้ำหนักได้นะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ หากใครใช้อันนี้ได้ก็ดีใจด้วย ต่อมาจะเป็นตัวนี้นะครับ โซจิรุชิ ใช่ไหม เป็นแบรนด์ดังของญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาเอ่อดังในเรื่องพวกแก้ว พวกเก็บความร้อน ภาชนะเก็บความร้อนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ไปเห็นว่ามันลดราคา ก็เลยซื้อมานะครับ นี่เป็นแก้ว แก้วแบบนี้นะครับ ก็พยายามจะลดใช้พวกพลาสติกนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะได้แก้วพลาสติกเวลาเวลาเราไปซื้อกาแฟซื้ออะไรอย่างงี้ ก็จะพยายามบังคับตัวเองเนี่ยโดยการพกแก้วอะไรพวกนี้ไปตามร้านด้วยนะครับ หลอดสแตนเลสนะครับ ที่ซื้อมาอันละหกสิบบาท ผมซื้อมาตัวนี้กี่บาทวะ ตัวนี้หกร้อยนะครับ ลดมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพันอยู่นะ ถ้า ถ้า ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ ผมซื้อมาในงานเขาไม่ได้ ผมไม่ได้ดูนะครับ โซจิรุชิ ใช่ไหม ช่างมันเถอะ ก็ตัวนี้ก็จะข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราใส่ชาใบชาอะไรพวกนี้ ตัวนี้จะมีตัวกรองชาให้ด้วย เนี่ยครับ ก็แก้วที่ดีเนี่ยข้างนอกเนี่ยจะต้องไม่รู้เลยว่าจับแล้วร้อนหรือเย็นนะครับ ต้องเก็บความร้อนได้ แล้วก็เก็บอุณหภูมิความเย็นได้เนี่ย ตัวนี้เก็บความเย็นได้เป็นข้ามวันเลย อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ความอยากส่วนตัว ไปซื้อมานะครับ อันนี้ตัวแรก แปดสิบบาท จานเล็กนะครับ อีกอันหนึ่งก็ แปดสิบบาท อืม แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ เป็นลายแบบเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย แล้วก็นี่ อันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อเปรมประชานะครับ อยู่ที่เชียงใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าขายในร้านเขาน่าจะแพงกว่านี้นะ อันนี้เขาลดราคานะครับ ก็จานนี้คู่กันกับตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูใน Facebook ได้นะครับ ใบสุดท้ายครับ ใบนี้ สองร้อย บาท มันจะไม่กลม แล้วก็ไม่เหลี่ยม เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ผมจะชอบจานอะไรที่มันเป็น แฮนด์เมดแบบนี้นะครับ มันให้ ให้ความรู้สึก มันเหมือนแบบเขาใส่ใจในการผลิตนะครับ มันไม่เหมือนแบบอุตสาหกรรมจ๋าที่แบบมันเหมือนกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันมีความแบบ homey homey homemade หน่อยนะ handmade นิดนึงอะไรเงี้ย เวลาก็ให้อรรถรสในการทานอาหารไปอย่างอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น chef เนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องจานอาหารพอสมควรเลยนะครับ ไม่แพ้กับเรื่องของการทำอาหารเลย ก็หาเหตุผลไปเรื่อยนะครับ เพื่อที่จะซื้อ พริกไทยดำนะครับ แล้วก็พริกชวนชวงเจียนะครับ หรือพริกเสฉวน พริกไทยดำ พริกไทยขาว ตอนแรกจะไปซื้อพริกหม่าล่าไม่มีนะครับ หมดชามัทฉะ ชาโฮนะครับ มัทฉะ from Japan เขาลดราคาจาก สามร้อย กว่าบาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ได้ เอ่อ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ออร์แกนิก สีขาว gluten free Capital Organic แล้วก็จะมีแผ่นแป้ง คล้ายๆแป้ง แผ่นแป้งเวียดนามนะครับ ของยี่ห้อเดียวกันนะครับ Capital Organic แป้งมันสำปะหลัง Tapioca Starch ของ เอ่อ ยี่ห้อ อุบลซันฟลาเวอร์นะครับ อุบลซันฟลาเวอร์ เป็นแป้งออร์แกนิก ตัวนี้คือแป้งกุยช่ายสำเร็จรูป ของ Sunflower เหมือนกัน แป้งบราวนี่สำเร็จรูป gluten free grain free high fiber นี่นะฮะ เป็นน้ำส้มสายชูหมักนะครับ ข้าวหอมมะลิออร์แกนิก เป็น ของทั้งหมดที่ ผมได้มาจากงาน THAIFEX นะครับ เพื่อนๆคนไหน เอ่ออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ว่าผมซื้ออะไรมาแล้วก็ใช้งานยังไง อันไหนดีไม่ดี ก็ทักมา inbox หรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาคอยตอบให้นะครับ ว่าตัวไหนใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดนะครับที่ผมไปงาน THAIFEX สองพันยี่สิบ มานะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบการทำอาหารอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆเนี่ยเขาจะลดเยอะมากนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มันมีโควิดนะครับ ก็ต่างชาติเนี่ยก็จะไม่ค่อยมาลงบูธเท่าไหร่ เลยทำให้บูธเนี่ยในปีนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ แต่ก็ถือว่าเยอะประมาณนึงเลยแหละครับ เดินแทบจะทั้งวันเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ย THAIFEX ทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีบูธที่แบบว่าชอบขายอุปกรณ์ทำอาหารอะไรพวกนี้ครับ จะลดราคาเยอะมากนะครับ ใครที่สนใจนะครับ แล้วก็อยากได้อุปกรณ์การทำอาหาร หรือว่าจะมาลองดูว่ามีวัตถุดิบอะไรใหม่ๆ บ้างในปีนี้ก็ไปที่งาน THAIFEX ได้นะครับ ในปีถัดไปผมคิดว่าน่าจะน่าจะมีบูธที่เยอะกว่าปีนี้นะครับ ก็ใครที่มีคำถามอะไร แล้วก็สงสัยผลิตภัณฑ์ตัวไหน หรือว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะคอยอ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็จะนำมาพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ